ลายต่อมานะคะจะเป็นลาย snowflake นะคะ snowflake เนี่ยจะมี 2 ลายให้เลือกนะคะ อันนี้จะเป็น snowflake ใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มันจะมีแบบวิบวิบแวบๆนะคะ มี texture อยู่ที่หน้า snowflake ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น snowflake แบบไซส์เล็กลงมานะคะ อันนี้พื้นผิวหน้า snowflake จะเรียบนะคะ นี่จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าทั้งสองสีเนี่ยนะจะเป็นสีเดียวกันคือสี pink gold นะคะ สี pink gold เดี๋ยวกิ๊บจะลองทาบให้ดูนะคะ การทาบให้ดูนะคะ นี่ snowflake ใหญ่นะคะ นี่จะมีแบบ texture นิดหน่อยนะคะ ที่หน้าพื้นผิวของเขา สวยนะกิ๊บว่าน่ารักเลยล่ะ snowflake นะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากนะคะ แค่ใส่ก็จะรู้สึกเย็นขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> จะเป็นลาย snowflake เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น snowflake ไซส์เล็กลงมานิดนึงนะคะ นี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ มี2ลายให้เลือกเลยค่ะ เป็นตะขอเกี่ยวเหมือนกันนะคะ ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนี่แบบดูดีเลยทีเดียวเชียว นี่ให้ดูนะคะ